อันนี้คือมันไอ้นี่แล้วใช่ไหม โอเค โอเค โอเคได้ละ เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอให้มีคน เข้ามาใน ไลฟ์สดก่อนนะฮะเราจะได้เริ่มต้น การพูดคุยกันนะฮะในยามบ่ายของวันหยุดที่ สิบ ยี่สิบแล้วนะโอ้โหแป๊บเดียวนะโยมเผลอ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบมิถุนายนอีกแล้วนะฮะเราใช้เวลาไปเนี่ย เกือบจะหมดไปอีกหนึ่งเดือนอีกแล้วนะฮะ ทดสอบเสียงโยมได้ยินเสียงอาตมาไหมเอ่ย ได้ยินเสียงไหมฮะเสียงออกไหม ได้ยินเสียงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ได้ยินเสียงแล้วช่วยคอมเมนต์ด้วย ก็จะใช้เวลาในการ เอ่อ ไลฟ์สดสักครู่หนึ่งนะฮะ จะใช้เวลาในการไลฟ์สดสักครู่หนึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายสองครึ่งวันนี้อาตมามี นัดกับโยมพี่ท่านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะฮะ ไปถ่ายเรื่องอะไรเอ่ย ไปถ่ายเรื่องการ <laughs> เสก ต่อออกจากปากนะฮะ <laughs> นัดหลวงพี่ว่าไอ้โยมพี่คนหนึ่งไว้นะฮะ โยมพี่คนนี้เนี่ยแกเป็นคนที่เติบโตมาในทาง ไสยศาสตร์นะคือเติบโตมาด้วยความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แล้วก็ สมัยเด็กแกก็จะเห็นกลเห็นอะไรเรื่องพวกนี้เยอะ ปัจจุบันเนี่ยแกก็ เปลี่ยนตัวเองนะฮะมาทำ ทำงานนะฮะด้านการโชว์การแสดง มายากลนะฮะ ก็นัดแกไว้แกบอกว่าแกทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะฮะการสะกดใจ อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นกลที่สามารถทำได้เมื่อวานเนี่ย อาตมายังโดนแกหลอกเลยนะฮะ <laughs> แกให้อาตมาเนี่ย ท่องคำว่าหนูนะฮะหนูนูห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 นูให้ท่องคำว่าหนูนะนะอยู่ดีๆแกก็ พออาตมาเผลอเนี่ยแกก็ถามอาตมาว่าแมวกลัวอะไร ไอเราที่ถูกหลอกให้พูดคำว่าหนู ไอตามแกนะฮะก็หลุดปากพูดว่าหนูแมวกลัวหนู <laughs> โยมพี่ก็บอกว่าไม่ใช่หรอกพี่แมวที่ไหนกลัวหนูเล่า <laughs> แมวต้องกลัวหมานี่ เนี่ยโดนหลอกนะฮะเนี่ยการโดนสะกดจิตนะฮะให้คอยตามให้เชื่อมันทำได้แต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์อะไรนะโยมนะมันเป็นเรื่องของการ สะกดจิตวันนี้นัดไว้เมื่อกี้ก็แกก็โทรมาบอกว่าหลวงพี่รอแป๊บนะฮะเดี๋ยวผมไปจับผึ้งก่อน <laughs> คือต้องหาผึ้ง นะฮะ ที่จะใช้ในการอมเข้าไปในปากแกบอกว่ามันมีวิธีการมันมีเคล็ดลับในการที่จะเอาผึ้งเนี่ยสอดไว้ตรงกระพุ้งแก้มนะฮะหรือตรงเหงือกตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำได้นะฮะแล้วก็ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งแกบอกว่า แกมีวิธีการที่จะ ถอดเหล็กในของไอ้ไอ้ผึ้งหรือของตัวต่อตัวแตนอันนี้ออกได้โดยที่มันไม่ตาย แกทำให้ดูได้นะฮะเดี๋ยว แต่มาจะไปเนี่ยวันนี้จะไปใช้เวลานี้ก่อนไลฟ์สดก่อนนะฮะพูดคุยกับญาติโยม ใน เพจนะฮะที่ติดตามในเพจเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย แหมเมื่อวานตมาก็รอดูเนาะ ที่มีเรื่อง หลวงพ่อนั่นนะที่ท่านท้าพิสูจน์อะไรก็รอดู นึกว่าท่านจะเสก ต่อให้นักข่าวดูนะฮะก็ <laughs> ปรากฏว่าอาตมาเนี่ยสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ พวกที่ชอบอ้างตัวว่าเป็นผู้วิเศษ อะไรต่างๆเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างคือเวลาไปเจอนักข่าวเนี่ย <laughs> ไอ้ ไอ้ไอ้นี่มันไม่ค่อยทำงานทุกทีเลยนะ <laughs> ไอ้พวกความวิเศษวิโสอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแพ้กล้องอยู่เรื่อยนะฮะ พอมีนักข่าวไปมีกล้องไปเนี่ย ก็ปรากฏว่า มนไม่สามารถเสกได้นะฮะ คาถาเนี่ยไม่ทำงาน <laughs> คาถาไม่ทำงานนะฮะเจอเจอนักข่าวเข้าไปเนี่ยคาถาไม่ทำงานทุกทีนะฮะ ก็จะออกมา จะออกมาแนวว่า แล้วแต่ช่วงเวลานะฮะอันนี้เป็นเคล็ดนะฮะอยากให้โยมอยากให้โยมเนี่ย รู้จักช่างสังเกตนะฮะเวลาที่ใครก็ตามนะฮะเราไม่ได้พูดถึงกรณีนี้กรณีเดียวเดี๋ยวนี้ผู้วิเศษมันเยอะนะฮะเวลาเขาอ้างว่าเนี่ย เขาสามารถ ท่องคาถาเสกอันนั้นเสกอันนี้ที่มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ได้เนี่ย วิธีการจับไตอย่างหนึ่งนะฮะโยมมันก็จะเนี่ยแบบนี้แหละคือพอเวลาจะมีนักข่าวมีใครไปทำข่าวเอามาพิสูจน์ให้มันเห็นกันแบบจะจะเนี่ยก็จะอ้างว่า วันนี้ยังเสกไม่ได้หรือถ้าเป็นคนแบบทรงเจ้าก็จะบอกวันนี้ยังเข้าไม่ได้ หรือไม่ก็จะบอกว่าไม่มีบุญนักข่าวไม่มีบุญอย่างเมื่อวาน อมรินทร์ไปนะฮะจะไปท้าพิสูจน์ก็บอกว่า อมรินทร์เนี่ย นักข่าวอมรินทร์ไม่มีบุญนะฮะ <laughs> ก็ปรากฏว่าก็เลยไม่ได้ดูกันเลยฮะไม่สามารถเสกได้อะไรได้ เสกได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะฮะแต่ว่าที่แน่ๆคือถ้าเสกออกมาเนี่ย ตัวหนึ่งนะฮะไม่ให้เรียกเป็นตัวด้วยนะฮะ ถ้าแตนที่มันอยู่ธรรมดานะฮะต่อที่มันอยู่ตามรังธรรมดาเราจะเรียกว่าหนึ่งตัวใช่ไหมฮะ เจอก็หนึ่งตัวสองตัวสามตัวอันนั้นคือต่อที่มันไม่มี <coughs> ไม่ได้มาจากอิทธิฤทธิ์นะฮะไม่ได้มาจากการเสกขึ้นมาสร้างขึ้นมานะฮะแต่ว่า ถ้าเป็นต่อที่มาจากการเสกการสร้างเรียกเป็นตัวไม่ได้นะฮะเมื่อวานเห็นนักข่าว ไปสัมภาษณ์นะฮะหลวงพ่อบอกว่า ให้เรียกเป็นองค์นะฮะหนึ่งองค์สององค์ <laughs> แหมพอออกมาจากปากเนี่ยเป็นเป็นต่อที่ อ่าเป็นต่อที่ต้องเรียกว่าอะไรนะมีอภิสิทธิ์ขึ้นมาทันทีเลยนะผ่านการปลุกเสกแล้วให้เรียกเป็นองค์นะ เออ เออแล้วเมื่อวานก็คุยกันนะแต่มาก็คุยกับโยมพี่เนี่ยที่เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เนี่ยก็ คุยกันโยมพี่ก็บอกว่าโยมพี่เขาก็บอกอาตมาว่า ถ้าเป็นพระทำอะไรอย่างเนี้ยแกไม่ค่อยสนับสนุนนะแม้มันจะเป็นเรื่องการเล่นกลอะไรก็ตามแต่เนี่ยเพราะว่า โยมพี่แกเล่าให้ฟังว่า เวลาที่มีคนอ้างว่าเขาเสกต่ออะไรเหล่านี้ออกมาเนี่ยโดยที่สุดท้ายแล้วต่อพวกนั้นเนี่ยมันจะถูก มันจะถูกนำไปใช้ เป็นสัญลักษณ์ในในทาง เมตตามหานิยมนะฮะเนี่ยที่ออกมาที่อ้างกันว่าเป็นองค์องค์ทั้งหลายแหละสุดท้ายจะถูกทำให้ตายอยู่ในถุงซิปนะฮะ <laughs> น่าสงสารมาก น่าสงสารมากเลยนะเสกมาทั้งทีโอ้เสกมาด้วยต้องใช้คาถงคาถาใช้ยานใช้อภิญญานะสุดท้ายเสกมาเพื่ออะไรฮะ เสกมาเพื่อให้มันตาย <laughs> ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงมันจะตายทำไมอะ เสกมาให้มันตายนะแล้วก็เอา ให้มันอยู่ในถุงซิปให้มันค่อยๆตายนะเป็นการทำปาณาติบาตชัดเจนเลยนะฮะเห็นไหมฮะเวลาเขาออกมา ออกมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ย เอาเอาถุงเอาถุงไปรอที่ปาก พอพ่นออกมาปุ๊บก็เอาถุงซิปอะลูด ใส่ถุงซิปลูดแล้วก็ ให้ไอตัวต่อมันขาดอากาศหายใจตาย ก็ปรากฏว่าไอ้ที่ออกมาจากปากอะตายแน่นอนถ้าไม่ตายมันจะอยู่ในปากก็ออกมาก็ต้องตายเพราะว่า เขาต้องการที่จะได้ไอ้ตัวต่อที่เขาปลุกเสกมาเนี่ยเพื่อไปทำเป็นวัตถุมงคลไปต่อเงินต่อทองเนี่ยโยม แล้วบอกความเชื่อไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำร้ายยังไงไปฆ่าสัตว์เนี่ยชัดเจนเลยอะ แล้วเป็นพระไปทำอย่างนี้ ส่งเสริมให้คนทำปาณาติบาตตัวเองเป็นคนทำปาณาติบาตเสียเองเสียเองอย่างเงี้ยอาตมาว่า มันก็ไม่ถูกนะฮะแล้วก็ โอ้โหตัวหนึ่งเมื่อวานที่ไป อมรินทร์ไปทำข่าวนะฮะ ว่าอาตมาว่าแล้วว่า สุดท้ายเนี่ยมันจะไม่พ้นเรื่องของการทายอินนะฮะ สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเมื่อวานที่อมรินทร์ไปก็ ปรากฏว่าไปสอบถามว่าไอ้ตัวต่อเนี่ยสุดท้ายแล้วทำยังไง ก็ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่า หลวงปู่ท่านก็ให้บูชานะ <laughs> ใช้คำว่าบูชาน่ากลัวมากเลยนะบอกว่าจะบอกว่าขายก็ดูน่าเกลียดนะฮะ ก็เลยใช้คำว่า ให้บูชานะฮะบูชาตัวละ สามพัน บาทนะโยมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมล่ะ ไอ้ต่อตัวตัวหนึ่ง โยมไปเอาเก็บเอาแถวหลังบ้านดีกว่าไหม ฮะไม่ต้องเสียเงินเสียทองด้วยเนี่ยไปเชื่อเขาว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยสุดท้ายเขาเรียกเงิน สามพัน เนี่ยต้องเสียเงิน สามพัน บาท ต่อต่อหนึ่งตัวเห็นไหมฮะ ก็เอาละเมื่อวานอาตมาเอาเรื่องนี้มาพูดโอ้ยมีคนมา ด่าอาตมากันใหญ่เลย <laughs> มาบอก มหาไพวัน คุณมันไม่มีฌานนะคุณมันไม่มีอภิญญา คุณมันไม่ใช่ผู้ปฏิบัติคุณจึงไม่สามารถรู้เรื่องพวกนี้ได้ของเหล่านี้เนี่ยมันมีมานานแล้ว ตมาฮากากเลยนะฮะ ชอบมากตมาชอบชอบที่คุณฟิลิป ใช่ไหมฮะที่ก็เป็นนักมายากลน่ะอาตมาพูดชื่อเขาถูกไหม เขาชื่อฟิลิปไหม ฟิลิป ฟิลิป ฟิลิปใช่ไหมคุณฟิลิปอะไรนั่นน่ะ ที่เขาเป็นนักมายากลระดับประเทศนะฮะ <coughs> เขาก็ออกมาเฉลย เขาบอกว่าโอ้โหเขาชื่นชมมากเลยนะไม่ใช่ชื่นชมว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์อะไรมากอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเขาชื่นชมว่าเขาไม่เคยเห็นกลแบบนี้มานานแล้ว <laughs> ไม่มีคนเล่นกลอันนี้มานานแล้วนะฮะ <coughs> เพราะว่าไอ้คาถาเสกต่อเนี่ย คุณฟิลิปบอกให้ฟังว่าไอ้ที่เขาเสกนะเขาเสกเป็นเป็นฝูงๆเลยนะโยมนะฮะเป็นกำๆเลยแต่มันเป็นการเล่นกล ในสมัยพระนารายณ์มหาราชนะฮะ <laughs> แสดงว่าไอ้ที่คุณอ้างว่ามันเป็นของมีมาพันปีอะไรเนี่ย มันเป็นการเล่นกล <laughs> แต่คนเชื่อนี่มันก็เชื่อหัวปักหัวปั๊มจริงๆนะ เฮ้ย เอ้าไม่รู้จะว่ายังไงกันแต่ว่าอาตมาถือว่าอาตมามีหน้าที่เอาความรู้มาให้โยมนะ สงสัยต้องต้องตั้งคำถามและอาตมาก็จะตั้งคำถามได้คำตอบอะไรที่อาตมาคิดว่า มันสามารถอธิบายให้คนอื่นฟังและเข้าใจได้อาตมาก็จะอธิบายถ้าบอกว่าเป็นการเล่นมายากลจบเลย นะไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกันอีกแต่มันก็ยังจะมีนะไอ้พวกที่ มันยังเชื่ออยู่เนี่ยแหมมาอ้างเรื่อง ต้องปฏิบัตินะฮะอาตมาก็สงสัยเอ๊ะมันมีตรงไหนเนาะว่าพระพุทธเจ้าสอนว่า ให้พากันปฏิบัติธรรมแล้วจะได้เป็น กลายเป็นนักมายากลแบบนี้เนี่ย <laughs> แต่มาว่าเสียเวลานะถ้าคิดว่าโอ้โหต้องเสียเวลา ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าและสุดท้ายจะเอาประโยชน์แค่ต้องการเป็นนักมายากลเนี่ย แต่มาว่าไม่ต้องมาไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติธรรมหรอกไปเรียนกับคุณฟิลิปก็ได้ <laughs> นะ ไปไป ถือขันถืออะไรไปถือพานไป ไปขอเป็นลูกศิษย์คุณฟิลิปก็ได้เขาสอนให้มากกว่านี้อีกโยมแล้วเอาวิชาชีพนั้นเนี่ย ไปทำมาหากินได้ด้วยไม่ต้องหลอกลวงใครด้วยไม่ต้องมาบอกว่าแหมเป็นองค์เป็นเอิงอะไรนะฮะโอ้แล้วเมื่อวานทึ่งมากเลยดูจากภาพนะฮะเขาบอกว่า เขาไม่ได้เสกได้แค่ เอ่อแค่ต่อนะฮะหลวงพ่อบอกว่าไอ้ต่อเนี่ยมันจิ๊บจิ๊บไป เสกจิ้งจกกับคางคกก็ได้ด้วยนะฮะ เสกจิ้งจกโอ้ยนึกภาพจะอ้วกเสกจิ้งจกออกมาเพื่ออะไรฮะ เพื่อเพื่ออะไรขอถามอีกรอบหนึ่งว่า เพื่ออะไรเนี่ย จิ้งจกเป็นของสกปรก ไปเอาจิ้งจก เสกจิ้งจกออกมาจากปากเอ้ยนึกภาพโอ้อวสานอาหารเที่ยงเลยนะโยมนะเอาไม่พูดแล้วเดี๋ยวจะอ้วกกลางไลฟ์สดซะก่อนนะฮะโอ้ยเสกจิ้งจกได้ด้วย เสกกบออกมาอย่างเงี้ยเสกมาทำไม เสกออกมาเพื่ออะไรมันอัศจรรย์หน่อยถามตากล้องหน่อยดิอะ เชื่อไหมเชื่อเชื่อไหมฮะเสกกบ
เกินไปครับ
ฮะ
เกินไป
<laughs> ไม่แล้วเสกมาทำไมเสกกบมาทำไม
ไม่รู้
ฮะแถวบ้านขายกิโลเท่าไหร่
กิโลละร้อยกว่าอยู่นะ แพงอยู่นะครับ
<laughs> ไปซื้อเอาที่ <laughs> ไม่ถ้าเกิดถามว่า
แล้วก็เสกมาขายเลย
อ่ะอ่ะสมมติว่าหลวงปู่แกขายว่าเอาแกเสกกบออกมานะพรวกออกมา ได้กบมาตัวหนึ่งแล้วแกขายสามพันน่ะเอาไปทำอะไร เอาเงิน
บูชา
<laughs> บูชากบ <laughs> บูบูชาพญากบอ่ะอย่างเงี้ย เอามาบูชาเพื่ออะไรเอาช่วยช่วยเอาตากล้องช่วยกัน <laughs> ช่วยตอบคำถามหน่อยดิว่า เราจะบูชากบไปเพื่ออะไร
เพื่อสิริมงคลไง
ฮะ
เพื่อความสิริมงคล
อ๋อเพื่อเป็น
เพราะว่าผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
<laughs> ปลุกเสกด้วยน้ำลายจากปากกัน
เผลอๆอาจจะแถมเชื้อโควิดให้ด้วย
<laughs> ตากล้องบอกว่าบูชาวัตถุมงคล วันนี้นะฮะคุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นโชครับเชื้อโควิดฟรีด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสองสองโมงครึ่งเราจะไปกันนะวันนี้วันนี้เรามีนัดกันกับโยมพี่เดี๋ยวจะมาจะ ซอกแซกถามเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเตรียมกลไว้หลายๆอย่างเลยที่เรา คิดว่านั่นน่ะมันคือปาฏิหาริย์ คือการที่ได้มาจากฌานอภิญญาจากอะไรเนี่ยคน แต่มาไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีนะคนไทยเมื่อไหร่มันจะเลิก มันจะเลิกเพ้อเจ้อเรื่องพวกนี้สักทีนะฮะมันมันจะเลิก เชื่อ ว่าไอ้คนที่มันเล่นกลเนี่ยมันคือคนที่มันได้ ฌานได้อภิญญาเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเลิกเชื่อกันสักที แต่มาว่ามันโดนหลอกง่ายก็เพราะแบบนี้นะฮะไอ้ใครที่มันพอมันเล่นกลได้หน่อยมันก็อ้างว่าเนี่ยเป็นผลของการปฏิบัติธรรมนะฮะ มันก็เลยโดนหลอกกันน่ะมันไม่สนใจเลยว่า ไอ้คนที่มันอ้างเนี่ยมันสอนเรื่องการดับทุกข์อะไรยังไงบ้างสอนธรรมะสอนหลักอริยสัจ ที่คนมันปฏิบัติแล้วมันจะแก้ทุกข์แก้ปัญหาทางใจอะไรได้บ้าง มันสนใจแต่ของเล่นกันหมดเลยโอ้โหมันต้อง ใครอ้างว่ามันเจอผีเจออะไรไปปราบผีปราบภูตอะไรมัน <laughs> มันเชื่อกันง่ายมันเชื่อกันง่ายจริงๆมันก็จึงโดนหลอกไงเขาบอกว่าเสกกบได้มันก็มันก็เชื่อ มันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนว่าเสกกบได้เนี่ย โอ้ยไปซื้อเอาดีกว่าไหมแถวตลาดเนี่ยเขาขายเป็นกิโลกิโลเลยไม่ต้องมาเสกให้มันเสียเวลาตัวใหญ่กว่าด้วย <laughs> ไอ้ที่เสกมาตัวนิดเดียว <laughs> อยู่ในปากตัวนิดเดียวเนี่ย นะใช่ไหมคุณโยมอะไรเนี่ยบอกว่าเสกทองได้เมื่อไหร่ จะรีบ <laughs> จะรีบกลับไปบูชาทันทีเลยค่ะหลวงพี่แม่ นมัสการจากต่างแดนค่ะโยม <coughs> โยมอะไรเนี่ยโยมสโหนเหรอ อ่านว่าโสนน <laughs> ไม่คงไม่ใช่แน่โนสนโนแคร์ <coughs> โยมที่ใช้ชื่อเฟซว่าโนสนโนแคร์ <coughs> ชื่ออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ บอกว่า นมัสการจากต่างแดนตื่นมาได้ดูได้ยิ้มเลยค่ะถ้าวิเศษจริงเสกออกมาแล้วจะบิน ไป <laughs> ไป landing ที่พานเลยนะคะ <laughs> อ๋อจะแลอ๋อจะบินมาจากต่างประเทศเลยใช่ไหมไม่ต้องไล่จับไปใส่ถุงซิป <laughs> เออ <laughs> เออเออเออโยมพี่นี่พูดน่าสนใจนะว่าโอ้ถ้ามันวิเศษจริงอะ เสกก็ให้มันบินเนาะบินมาแล้วมันให้มันเกาะที่พานเลยนะ เอออาตมาจะเชื่ออยู่นะอันนี้ต้องเอาถุงซิปไปใส่กลัวมันหนีเลย <laughs> พุดออกมาโอ้ยสงสารมากอันนี้พูดแบบซีเรียสคือสงสารมากเลยนะ คือออกมาไม่ใช่เพื่อประโยชน์อะไรแล้วนะเพื่อมาตายล้วนๆเลย <laughs> สมัยก่อนเอาถ้าเชื่อเรื่องพวกนี้นะเขาบอกว่าเอาไปเอาไปสู้ศัตรูศัตรูแต่ที่หลวงพ่อแกเสกแกเสกเอามาตายนะเอามาสตาร์ฟอะ <laughs> แล้วมันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนวะเอาไปอยู่ส่งทิพย์ใส่ใส่ถุงซิปแล้วให้มันขาดอากาศหายใจตายเนี่ยโอ้ยตลก กราบนมัสการพระอาจารย์กรณีลักษณะพฤติกรรมเช่นนี้เป็นปฏิปักษ์อย่างร้ายแรงต่อแก่นธรรมของพุทธองค์โดยแท้ พระอาจารย์น้อมนำถือเป็นคุณ คือจริงๆอาตมาไม่ได้มีปัญหานะแค่ว่าอยากเตือนให้ระมัดระวังบ้างเท่านั้นเอง คุณโยมน้ำนิ่งไหลลึกน้ำลึกที่ไร้เสียง <laughs> ชื่อเฟซ <laughs> โยมน้ำนิ่งไหลลึกน้ำลึกที่ไร้เสียงนะฮะนะอาตมาก็เห็นแบบโยมนะคือต้องมาเตือนบ้าง เมื่อวาน นักข่าวมาสัมภาษณ์ก็อาตมาก็เห็นมีคนมาถาม พระมหาไพวันเอาอีกแล้วทุกเรื่องเลย ก็เขามาถาม <laughs> โยม อาตมาไม่ใช่อาตมาไม่ใช่ ประธานกรรมการเครืออมรินทร์นะอาตมาไปบังคับให้นักข่าวเอาไมค์มาจ่อไม่ได้ เขา เขามาสัมภาษณ์เองแล้วทำยังไง อาตมาคิดว่าถ้าอาตมาไม่พูดคนก็จะโดนหลอกอยู่ แล้วคนพุทธส่วนใหญ่มันมีนิสัยอย่างเงี้ยคือมันชอบบอกว่า ปล่อยวางเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอย่าไปยุ่งของแบบนี้มันมีจริงนะ ครูบาอาจารย์ท่านเคยทำมา <laughs> อะไรเนี่ยแล้วศาสนามันก็ เสียหายแล้วมันเนี่ยมันมีคนพุทธแบบ คนพุทธแบบจ่าเฉยเยอะเกินไปอ่ะแต่มาว่าเอะอะอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งไม่ใช่กิจของสงฆ์อย่ายุ่งอ่ะแล้วมันเวลามันเสียหายมันทำไง ไปหลอกลวงไปเสกไป ไปหลอกขายตัวต่อตัวละ สามพัน สี่พัน ชาวบ้านเดือดร้อนไม่ช่วยเราไม่ช่วยกันพูด พอถ้า <coughs> อาตมามองว่าถ้าเราไม่ช่วยกันพูดเรื่องพวกนี้วันหนึ่ง มันกลายเป็นเรื่องที่คนเชื่อจริงๆอ่ะเนี่ยโยมระวังให้ดีนะอาตมาอยากให้แง่คิด ตำนานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่คนเชื่อว่ามันเป็นจริงเนี่ย มันเพราะแบบนี้แหละเพราะคนปล่อยจนมันมันจากเรื่องไม่จริงมันกลายเป็นเป็นเรื่องจริงเพราะปล่อยให้คนเชื่อแบบผิดๆมานานอาตมาภาพพูดหลายเรื่อง มีหลายเรื่องที่คนไทยเชื่อทั้งๆที่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นอย่างนั้น อย่างกรณีเรื่องอะไรอ่ะ บวชนาคอย่างเงี้ยอ่ะ ตอนที่มาออกมาพูดคนก็บอกว่ามหาไพวัน มึงเป็นพระได้ไงไม่เคยเป็นนาคมาก่อนเหรอ <laughs> อยากเอาหัวโขกโต๊ะตายตายมรณภาพจริงๆเลยพูดตรงๆ ท่านบวชพระไม่ได้ยังไงท่านไม่เคยบวชนาคเหรอ ท่านต้องเป็นนาคมาก่อนไม่ใช่ ดูมันมันไปเข้าใจว่าการเป็นนาคมีในมีในมีในพุทธบัญญัติหรือเป็นสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติไม่มี คุณไปดูศรีลังกาไปดูอะไรเขาไม่มีแบบคุณหรอกมาทำขวัญนาคอะไรกันอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมพื้นพื้นที่ท้องถิ่น ไม่มีพระเจ้าไม่เคยสั่งว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอพึงบวชนาคก่อนบวชพระเถิดมันไปเชื่อนิทานปรัมปรากันว่านาคบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวเองไม่ได้บวช ขอให้จารึกชื่อไว้ว่าใครจะบวชให้เรียกว่านาค <laughs> เอาเอาถามประโยคแปดดิ มีไหม มีในเรื่องไหนพระสูตรไหน
ไม่มี
มีไหม <laughs> ไม่มี มันไม่มีแต่มันเชื่อกันมาอย่างนี้ พอมันเชื่ออย่างนี้จากเรื่องที่มันไม่จริงมันก็กลายเป็นเรื่องจริงแล้วมันก็ปลูกฝังแล้วมันมีหน้าไปด่าคนอื่นอีกว่า <laughs> ไม่เคยไม่เคยเป็นนาคแล้วเป็นพระได้ยังไง โอ้ยกูอยากจะเอาเอาหัวมุด <laughs> มุดบาทแล้ว <laughs> หายหนีไปจากโลกนี้จริงๆเลย เฮ้ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยโยม เอาละเนี่ยมาคุยเล่นๆนะโยมนะกี่นาทีแล้วไม่รู้ ประมาณกี่นาทีที่ไลฟ์ที่ไลฟ์ไปโยมจะมา <laughs> จะมาไลฟ์สดกี่นาทีแล้ว
โอเค
เนี่ยช่วยกันตั้งคำถามหน่อยนะโยมเจออะไรไม่ใช่อ้างแต่ว่าเชื่อความเชื่อความเชื่อมาอย่างนี้ อะไรที่เชื่อกันผิดๆเนี่ยเชื่อกันมานานๆเนี่ย มันก็อาจทำให้หลงเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงได้นะฮะทั้งๆที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงฉะนั้นทุกเรื่องให้ตั้งคำถามไว้อย่าไปเชื่อเวลาเขาอ้างตำนานนู้นตำนานนี้ ไปรู้ได้ไงมันตำนานหรือว่าตำไม่นาน <laughs> ไม่รู้ได้ไงว่ามันตำนานจริงหรือเปล่ามันอาจจะตำป๊อปแป๊บก็ได้เพราะนั้นมันมาอ้างว่าตำนานโอ้อย่าไปเชื่อเลย ใช้เหตุผลนะฮะใช้หลักกาลามสูตรใช้หลักเหตุผล อย่าไปเชื่อแล้วเรื่องพวกนี้มันโดนหลอกง่ายแต่มาก็ย้ำแล้วย้ำอีกอยากจะโดนหลอกแบบนี้เหรอ ใช้ชีวิตโดยหลักใช้สติปัญญาดีกว่านะฮะยืนอยู่ในพื้นฐานของการใช้ปัญญาการมีเหตุผลและโยมจะไม่โดนหลอก ยิ่งอะไรที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นะยิ่งต้องตั้งคำถามเพราะเวลาคนมันโดนหลอกส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้โดนหลอกจากเรื่องปกติธรรมดาหรอกมันจะโดนหลอกจากเรื่องที่เขาอ้างว่ามันศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละอ่ะฝากไว้แค่นี้นะโยมนะสำหรับวันหยุดที่ ยี่สิบมิถุนายนนะฮะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบมิถุนายนเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะเดี๋ยวไปคุยกับโยมพี่ที่เขาเสกไอ้นี่ได้ก่อน ไปพิสูจน์มายากลก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาฝากอ่ะวันนี้แค่นี้เจริญพร